ท่านผู้ชมครับ ผมขอตัดไปที่ เอฟเฟกต์พิเศษแป๊บนะครับ ผมก็มาแล้วนะครับ เริ่มมาแบบนี้ อีเวนต์ใหม่นะครับอีเวนต์ แล้วส่งดีไหม เราส่งก็ไม่ส่งก็ยากนะ โอ้ยยากเลยนี่ เรามาท้าทายกับ ป่าบอลนะครับ เออของน้อยแล้วมันติดอ่ะ ใช้ตัว ใช้คนนี้ โอ้ยมงมาที่หลัง นี่ของพี่ฟ้า เปิดตัวสบายสบาย โอ้ ต่อต่อต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย เออเรื่อยเรื่อยเรื่อย เรื่อย โอ้ยไปไปเรื่อยเรื่อย ไอ้นี่ ไปแล้วครับ เอ้ชนะแล้วโอ้โห เอออัพนะครับ เนื้อสดเอาไปทำอะไรวะ ถ้ายากถ้าเอาไปย่างกินกับสเต็กได้แล้วโอ้โห กินแล้วน่าอร่อย เอาเป็นว่า ถ้าคุณ จะเพิ่ม ID ไลน์ของ คนเนี้ย ถ้าคุณจะเพิ่ม ID ไลน์ของคนเนี้ย จะมาดีไลน์ไว้นะครับ 0823454919 แค่นี้เลยครับ จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย